พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันที่ 30 มิถุนายน 2559 ในวันนี้เป็นเรื่อง การปฏิรูปสส นายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับได้นำภาพ การถ่ายรูปร่วมของสสเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 56 และก็ได้ยก เรื่องกรณีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม หรือสุดซอยขึ้นมา ผมต้องให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่า ผมเป็นคนหนึ่ง ในขณะนั้นได้พ้นจากการเป็นสสมาแล้ว เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เรื่องเหตุผลว่าไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเพราะถูกคุมขังอยู่ ผมเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม หรือที่เรียกว่าสุดซอย นายสุเทพเทือกสุบรรณพยายามอธิบายเรื่อง ว่าพรบฉบับนี้ ช่วยคนทุจริต ช่วยคนเผาบ้านเผาเมือง แต่ผมเองนะครับในฐานะ ที่ถูกดำเนินคดี ในข้อหาก่อการร้าย ได้ปฏิเสธอย่างชัดเจนว่า ไม่เห็นด้วยกับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ด้วยเหตุผลก็คือว่าคนที่ได้รับอานิสงส์ ก็คือคนที่สั่งฆ่าประชาชน คนที่ฆ่าประชาชน กว่า100ชีวิตบาดเจ็บ 2,000 การอธิบายของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็อธิบายในมิติความเชื่อของนายสุเทพ แต่ผมเองนั้นและคณะ เราได้แสดงความ นะครับจุดยืนอย่างชัดเจนในเรื่องนี้ว่าเราไม่เห็นด้วย กับกฎหมายฉบับนี้ แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า กระแสสังคมที่ถูกสร้างในเวลานั้น จากกลุ่มคนเล็กๆของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่บริเวณสถานีรถไฟสามเสน แตกตัวเนี่ยนะครับเพิ่มกันเป็น100 เท่า เรียกว่าเป็นทวีคูณ จากพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอย ทั้งที่การไม่เห็นด้วยระหว่างนายสุเทพกับผมนั้น มีความแตกต่างกัน เพราะว่าผมเองมิอาจที่จะยอมรับเนี่ยนะครับ การนิรโทษกรรมให้กับตัวเอง ด้วยการเห็นด้วยเพื่อจะแลก กับความตายของประชาชน ที่ได้ร่วมชะตากรรมกันมาตั้งแต่ 10 เมษายนถึง 19 พฤษภากว่าร่วมร้อยชีวิตบาดเจ็บถึง 2,000 เพราะฉะนั้นวาทกรรมที่นายสุเทพพูดเรื่องเผาบ้านเผาเมือง นายสุเทพก็คงจะลืมไปว่าผมเองก็ฟ้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท เรื่องข้อหานี้ที่นายสุเทพพูดถึงกับผมและคณะนะครับนายสุเทพเองก็อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาล คำว่าเผาบ้านเผาเมืองนั้นถ้ายกกรณี การเผาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย ผู้ต้องหา2 คนกว่า3 ปีที่ถูกคุมขัง จนกระทั่งเนี่ยนะครับคดีสิ้นสุดแล้วบัดนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่มีเรื่องคนเสื้อแดงคนใดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกเลย แต่ผมเองไม่เคยได้ยิน ความรับผิดชอบ จะออกมาจากนายสุเทพและพวกแม้แต่เพียงครั้งเดียว กรณีห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั้น ผู้ต้องหาที่เป็นพี่น้องเสื้อแดงนั้นอาจจะโชคดี ที่หัวหน้าชุดประจนเพลิงของห้างเซ็นทรัล เขาได้ใช้ความเป็นมนุษย์ ในการไปเบิกความด้วยถ้อยความ ที่เป็นจริงที่เขาได้ประสบพบในฐานะผู้รับผิดชอบเรื่องการดับเพลิงในวันนั้น ที่ระบุชัดเจนว่า ผู้ต้องหานั้น ไม่มีเนี่ยนะครับศักยภาพที่จะกระทำอะไรกันได้ ท้ายที่สุดศาลก็ยกฟ้องและคดีถึงที่สุด แต่ต้องถูกสังเวยด้วยถูกขังฟรี กว่า3 ปี พร้อมกับวาทกรรม การเผาบ้านเผาเมือง คดีความตายของพี่น้องเสื้อแดงนั้น ความจริงเนี่ยนะครับ ผมได้พูดชัดมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าความตายของนปช. หรือความตายของกปปส.ของกลุ่มพันธมิตร และเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ควรที่จะมีใครมาตาย จากการไปต่อสู้เรียกร้องทางการเมืองทั้งสิ้น แต่ว่าเมื่อมีความตายเกิดขึ้นนั้น จะต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ ไม่ว่าความตายนั้นจะเกิดขึ้น กับใครก็ตาม แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น พวกเราเองก็เหลือสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆก็คือว่า ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างนี้นะครับการฎีกา ว่าเป็นอำนาจของศาลอาญาหรือไม่ ขั้นตอนของปปช.อันเป็นขั้นตอนเบื้องต้น ที่จะเดินทางไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น ยุติลงไปแล้วก็คือว่า ได้ยกคำร้องไป พูดง่ายๆว่าคนสั่งฆ่าประชาชนนั้น ก็ไม่มีเสียแล้ว เหลือคดีสุดท้ายนี่นะครับก็คือว่า อำนาจในฐานความผิดฐานฆ่าคนตายและพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลนั้น ยังเป็นอำนาจของศาลอาญาหรือไม่ ถ้ายืนตามชั้นต้นศาลอุทธรณ์ นะครับความตายของพี่น้องประชาชน ในเหตุการณ์ 10 เมษายนถึง 19 พฤษภาคม กว่า100 ศพและบาดเจ็บกว่า 2,000 นั้น จะเป็นความตายที่ไม่มีคนกระทำความผิดเลย จะเป็นการตายฟรี ร่วมร้อยชีวิต บนนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานคร นี่คือตัวอย่างที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ฟื้นฝอยหาตะเข็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องสุดซอยผมจุดยืนชัดเจนไม่เห็นด้วย เพราะผมไม่มีวันที่จะ เอานะครับเอาข้อกล่าวหาที่กล่าวหาผมเพื่อแลกกับความตายของประชาชน และผมได้แสดงจุดยืนชัดเจนว่าผมไม่เห็นด้วย และความจริงแล้วเนี่ยนะครับต่อมารัฐบาลในขณะนั้นและสสในขณะนั้นเขาก็ยอมถอย แต่บังเอิญว่า เป้าหมายมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องพรบสุดซอย เป้าหมายก็คือการเข้าไปมีอำนาจเสียเอง อันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ทางนายสุเทพและพวกถูกดำเนินคดีฐานกบฏ และก็คดีก่อการร้ายและคดีอื่นๆอีก7รวมเป็น9แต่เขาโชคดีครับคดียังไม่ได้ขึ้นสู่ศาลนะครับเช่นเดียวกับพุทธอิสระและบุคคลอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักนิติรัฐนิติธรรมที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกว่า บ้านเมืองนี้ถ้าเราคัดเลือกสส ที่มีคุณภาพ ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น ไม่เลือกคนเลวเข้าสู่สภา ปัญหาที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ความเลวของคนที่อยู่ในฝ่ายประชาธิปไตย ความเลวของคนที่มาจากการเลือกตั้ง นั่นคือการเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร ไม่มีความเลวใด นะครับที่เลวไปมากกว่า นักการเมืองไปเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้หยิบยกมาตรา 98 เรื่อง บุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็มีอยู่หลายประเด็น แต่ประเด็นเนี่ยนะครับที่ ผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ยนะครับ คือในวงเล็บ 11 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง มาตรา 98 วงเล็บ 11 นี่แหละครับ ที่จะเป็นปัญหา เนื่องจากว่าบรรดาบ้านเลขที่ 111 109 ไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยพลังประชาชน พรรคชาติไทย มัชฌิมา ถ้าว่าตามลายลักษณ์อักษรเนี่ยครับ จะไม่มีสิทธิ์รับสมัครรับเลือกตั้ง เพราะเป็นการเขียนเนี่ยนะครับ ที่รอการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ผมเองก็พอที่จะเห็นปลายทาง แม้ว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยนะครับ ได้เนี่ยนะครับได้พิจารณาถึงการกระทำความผิด ในคดีที่เกี่ยวข้องกับการ ยุบพรรคไทยรักไทย พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ซึ่งเป็นจำเลยในคดีนี้ อัยการไม่มีการยื่นฎีกาคดีสิ้นสุดในศาลอุทธรณ์ ถ้าพลเอกธรรมรักษ์ไม่ผิด การยุบพรรคไทยรักไทย นะครับก็ไม่สามารถที่จะกระทำการกันได้เพราะ การยุบพรรคไทยรักไทยเป็นการกล่าวอ้างความผิดของพลเอกธรรมรักษ์เมื่อศาลฎีกาเนี่ยนะครับพิพากษาถึงที่สุดโดยอัยการไม่ได้ยื่นฎีกาคดีจบอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ คดีนี้เนี่ยครับจึงเป็นการยุบพรรคโดยมิชอบเพียงแต่ว่า ไม่มีการที่จะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ และมีหนำซ้ำพยานปากสำคัญในคดีนี้ ได้ออกมาแถลงเนี่ยนะครับ ต่อหน้าสื่อมวลชนและพลเอกพันลบปิ่นมณีว่า ได้รับค่าจ้างและก็เป็นการจ่ายค่าจ้างไม่ครบ และก็ขอโทษ สมาชิกพรรคไทยรักไทยด้วย เพราะว่าเป็นการกระทำในลักษณะของการรับจ้าง ให้เข้าไปเบิกความอันเป็นเท็จในศาลรัฐธรรมนูญ นี่ก็คือความเป็นจริงที่แสนเจ็บปวด ไม่นับกรณีการยุบพรรคพลังประชาชน มีกรณีกำนันเนี่ยนะครับจังหวัดเชียงราย9คน10คนเนี่ยนะครับปรากฏว่า9คนบอกว่าไม่ได้รับเงินมี1คนได้รับเงินปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญเชื่อคนเพียงแค่คนเดียวไม่ยอมเชื่อ9คน ก็เป็นเหตุให้มีการยุบพรรคพลังประชาชน วงเล็บ11เนี่ยนะครับเคยต้องคำพิพากษา อันถึงที่สุดว่ากระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งเพราะความผิดเนี่ยนะครับกรรมการพรรค1คนต้องยุบทั้งพรรคเนี่ย และก็กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมืองกันไปแล้วแต่เขียนวงเล็บ11กว้างกันแบบนี้นั้น ผมก็พอที่จะอนุมานกันได้ว่า บ้านเลขที่111 109นั้นจะมีชะตากรรมกันอย่างไร ส่วนเรื่องประเด็นเนี่ยนะครับ การทุจริต คิดมิชอบนี่นะครับ ถ้ามีการปฏิบัติอย่างเสมอภาคกัน กรณีสปก 4-01 ที่ภูเก็ตเนี่ย คำพิพากษาของศาลฎีกา ได้พิพากษาให้ที่ตกเป็นของแผ่นดิน มูลค่าร่วมหมื่นล้าน แต่ไม่มีนักการเมืองคนใด ที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกเลย ทั้งที่เป็นการแจกจากนักการเมืองโดยมิชอบ เรื่องปรสเนี่ยนะครับความเสียหาย 650,000 กว่าล้านหาความผิดไม่ได้ เรื่องโรงพักเนี่ยครับก็ยิ่งไกล นะครับยิ่งห่างจากความเป็นจริงขึ้นไปทุกที นี่ไม่นับเนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย มันจะจบลงเนี่ยนะครับเหมือน GT 200 เหมือนเรือเหาะนะครับเหมือนกับหลายเรื่องราวก็คือว่า อีกฝ่ายหนึ่งทุจริต ซ้ำซากก็ไม่มีความผิด อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับต้องยืนความผิด นะครับไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดก็ตาม ผมไม่เคยปกป้องการทุจริตและผมก็ยังยืนยันว่า ใครทุจริตก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้า แต่ปัญหาของประเทศนี้ที่มันไม่จบก็คือว่า คนที่ทุจริตถ้าเป็นพวกเดียวกับคนในองค์กรอิสระ มักจะได้รับการปกป้องการทุจริตนั้น ว่าเป็นการกระทำการที่สุจริต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา และเป็นปัญหาซ้ำซากของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ดีนั้น ผมเองก็เห็นว่าการที่นายสุเทพได้หยิบยก นะครับกรณีการทำหน้าที่ ผมเองก็แลเห็นว่าตอนปลาย นะครับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่แล้ว ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น พูดได้ง่ายว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเห็นว่าระบบรัฐสภามันไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าการไม่ยอมรับความจริงจากประชาชน ที่ผมพยายามจะพูดเน้นมาโดยตลอดว่า แทนที่ว่าพรรคการเมืองจะทบทวนตัวเอง ว่าทำไมประชาชนศรัทธาน้อยกว่าพรรคการเมืองอื่น แทนที่ว่า จะไม่ยอมรับผลการตัดสินใจของประชาชนและไม่ปรับปรุงตัวเอง ปัญหาของประเทศก็ไม่มีวันที่จะจบสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะนับหนึ่งประเทศนี้กันได้ ถ้าเรามีกติกาที่เป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง และทุกฝ่ายยอมรับการตัดสินใจของประชาชน พอกันเสียทีเถอะครับเมื่อเวลาชนะก็บอกว่าประชาชนศรัทธา เมื่อเวลาแพ้ก็บอกว่าคู่ต่อสู้ซื้อเสียงเข้ามา แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ประชาชนผู้ตัดสินนั้นเขารู้ดีว่า เขาควรที่จะเลือกใครเข้าไปทำหน้าที่ดูแลภาษีอากรของเขา และสามารถนำพาประเทศและสามารถสร้างความสุขที่เป็นจริงกับประชาชนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่พรบสุดซอย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยแต่สาระหลักนั้นผมไม่เห็นด้วยที่จะนิรโทษกรรมให้กับคนสั่งฆ่าประชาชน100 ศพและบาดเจ็บ 2,000 และก็สุดท้ายก็คือว่า ผมเห็นด้วยว่าคนเลวไม่ควรมีสิทธิ์ที่จะเหยียบบันไดสภา ปัญหาก็คือว่าที่น่ากลัวที่สุดในสังคมไทย ก็คือคนเลวที่ประกาศตัวว่าเป็นคนดีแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามามีอำนาจ คนดีที่เป็นคนดีจริงๆนั้นควรจะได้รับโอกาสแต่วันนี้เนี่ยนะครับที่บ้านเมืองมันไปไหนกันไม่ได้ เพราะคนเลวสถาปนาตัวว่าเป็นคนดี และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อตัวตนที่แท้จริงเป็นคนเลวมันจึงสร้างความดีให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ไม่ได้เพราะคนเลวก็คือเป็นคนเลว นะครับมันไม่ใช่ดีเพราะสถาปนาตัวเองว่าเป็นคนดี นะครับเพราะฉะนั้น คนเลวก็เป็นคนเลวคนดีก็เป็นคนดีคนเลวไม่มีวันที่จะเป็นคนดีได้เพราะเพียงแค่ประกาศตัวว่าเป็นคนดีประเทศไทยเรายังมีปัญหากันอีกมากมายพบกับ Facebook Live ต่อกันไปในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ